สวัสดีทุกท่านนะครับรีวิวอีกเครื่องหนึ่งครับก่อนส่งนะครับวันนี้นะครับ ตัวนี้ราคาถูกครับ Yamaha PSR นะครับ180ครับ นี่นะครับผมมารีวิวคร่าวๆนะครับเด้อนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นสภาพใหม่ๆนะครับใช้ท่านได้น้ำหนักเบานะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่จะเอาไปฝึกเล่นนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ สภาพ ริมใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่ volume ครับ volume แบบสูตรเอาเลยครับผมใช้งานง่าย ปรับเสียงข้างบนนะครับนี่เสียงตั้งแต่00เป็นแต่เปียโน 01นะครับเปียโน นะครับเปียโนนะครับ นะครับผมแล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับออร์แกนนะครับ บวกไปเลย อันนี้06นะครับ ในด้านบนนี่จะเป็นเสียงนะครับตรงสี ฟ้าๆนี่นะครับตัวด้านล่างนี่จะเป็นจังหวะนะครับนี่กดตรงนี้จะเป็นจังหวะนะครับตัวนี้คุณยังใส่จังหวะที่58นะครับเป็นจังหวะ begin นะครับนี่ ครับตัวนี้สตาร์ทกลองตัวนี้ครับ โซโล่กลองสีนี่ครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเนี่ยเสียงจะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับเสียงต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงน้ำตกเสียงนกต่างๆนะครับนี่ อันนี้แถวที่3ก็จะเป็นเสียงรถไฟนะครับเสียงรถไฟ นี่ครับ ให้น้อยฝึกเล่นได้นะครับตัวนี้ไปให้เด็กๆเล่นนะครับเสียงคลื่นทะเลเสียงนกเสียง เรือนะครับต่างๆนะครับเสียงกลองอยู่ฝั่งทางนี้นะครับเสียงกลอง นี่ เห็นไหมครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับจังหวะถ้าไม่จะไปฝึกหมอลำก็คุณอย่างแนะนำเป็นตัว จังหวะ ประมาณนี้นะครับ จังหวะ51ประมาณนี้ ปรับความเร็วอยู่ตรงนี้ครับ ปรับความเร็วอยู่นี่นะครับ อันนี้คุณเรียงใส่จังหวะ52นะครับ หรือสิเป็น51ก็ได้ครับ นี่จังหวะ51ครับผมบอสโนวา นะครับ เอาไปฝึกเล่นได้นะครับผม นะครับตัวนี้จะส่งไปที่ลืมแจ้งนะครับตัวนี้จะส่งไปที่บาวเซียงนะครับ บาวเซียงนะครับอยู่ที่ คำตะกร้านะครับสกลนครนะครับเด้อ นะครับผมเอาคลิปนี้กันสิคงไปเพียงแค่นี้นะครับผม สำหรับ Yamaha PSR 180 นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ